ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมหยิกเช่นเคยครับช่องสั่งชีแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีในกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ เน็ตของ ทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่ก็รหัสเน็ต ตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถกดสมัคร ใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต truemove ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต truemove ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน แปด ห้าศูนย์ดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่หก เน็ตตัวที่หกกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เน็ตตัวที่หกนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายครับรหัสเน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน สามศูนย์ เก้าเก้าสามสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ